วันวาเลนไทน์กันบ้าง คือวันที่ 13 กุมภาเราเห็นแล้วล่ะคุณอนุทินคุณจ๋าเนี่ยจดทะเบียนสมรส
ใช่
ช่วงเช้า
ใช่คือ คุณอนุทินให้เหตุผลว่าก็อยากจะจดวันนั้นคือบางคนถามบอกว่าไปถามพวกซินแสหมอดูก่อนไหมคือคุณอนุทินบอกว่าเคยถามมาก่อนหน้านี้ที่เหมือนแต่งงานกับภรรยาคนอื่นๆแล้วไงแล้วมันเป็นไงล่ะมันไปรอดไหมล่ะก็เลยรอบนี้ก็เห็นบอกว่าก็เอาตามฤกษ์สะดวกนี่แหละ
เลิกสะดวกเลิกของเธอสะดวกแต่ตอนนั้นตอนเช้าว่าหน้าฟีดเต็มไปเลยนะแต่หลังจากนั้นประมาณช่วงบ่ายกลายเป็นคุณทิมคุณก้อยที่ตอนแรกยังไม่รู้เป็นใครผู้หญิงอะ <laughs> ที่จะไปฮ่องกงแล้วมีคนถ่ายได้ที่ airport อะแล้วก็เคาน์เตอร์ที่เป็นเล้าอะค่ะมีคนไปถ่ายภาพได้หลังจากนั้นอะโพสต์ของคุณอนุทินคุณจ๋าหายไปเลย หน้าฟีดเต็มไปด้วยใครอะใครอะจนกระทั่งวันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นที่เรียบร้อยว่าเฉลยกันไปแล้วแล้วก็หน้าฟีดไม่มีคู่รักคู่ไหนกล้าโพสต์อีกเลยเพราะว่าจะไม่เป็นที่มองเห็น
<laughs>
<laughs> จะไม่เป็นที่มองเห็นและจะเห็นว่าคู่รักเนี่ยโพสต์วันวาเลนไทน์น้อยมากนะ
นะก็คุณอนุทินก็จะรู้สึกว่าเหมือนถูกแย่งซีนอ่ะ
<laughs>
เหมือนถูกแย่งซีนอ่ะโอ้โหนี่อุตส่าห์
หน้าสื่อหน้าสื่อ
จดทะเบียนสมรสกับภรรยานะทำไมแบบในฟีดเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะ
มีแต่เรื่องคุณทิมก้อยไปหมดเลยเอาเป็นว่าก็จดทะเบียนสมรสแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ไป บ้านของคุณจ๋าที่ระนองค่ะก็ไป ทำพิธีมงคลต่างๆนานานะคะแต่ว่ามีช็อตหนึ่งที่เมื่อวานเนี่ยคนแชร์กันเยอะไปเหมือนตีกลองใช่ไหมหรือระฆังเนี่ย
ตีกลอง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 
ตีกลองใช่ไหมตีกลองตีกลองแล้วก็เด้งใส่หน้าใช่ไหม
ไม้กลองมันดีใส่หน้า
<laughs> เอาไปดูกันหน่อยค่ะ ใช่ค่ะนี่ เฮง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 เข้าหน้าเลยเฮงเฮงเข้าหน้าปึ้งอย่างนี้เลย ก็ถึงกับเขินนิดนึงค่ะ <laughs> เจ็บนะแต่ยังยิ้มได้ค่ะ เต็มเบ้าเลยค่ะสสผู้ติดตามก็พากันหัวเราะอมยิ้มกันไปนะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณอนุทินคุณจ๋าภรรยาเดินทางไประนองนะคะเพื่อไปหาครอบครัวคุณจ๋าเนี่ยแหละค่ะหลังจากจดทะเบียนสมรสกันไปแล้วนะคะ13 กุมภาพันธ์ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนอกจากตีกลองแล้วนี่ถ้าเพหลายรอบนี่เท่ากับฟาดหน้าหลายรอบนะ เอาดิไงโอ้ยเจ็บแทนได้ไหมอยากฟังแค่นี้โอ้ยจากนั้นค่ะขึ้นรถแห่ไปดูรถแห่กันนิดนึง <laughs> เจ็บนะนั่นน่ะ ขึ้นรถแห่ค่ะพร้อมกับคุณคงกฤษฉัตรมาลีรัตน์นะคะสสระนองของพรรคพร้อมคณะไปขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจภูมิใจไทยนะคะ นี่กองเชียร์ค่ะบกไม้บกมือต้อนรับกันเยอะเลย และคุณอนุทินก็พูดสำเนียงใต้ด้วยนะคะ ขอให้ชาวระนองมีความสุข รถแห่เคลื่อนไปจบที่สุสานพญาดำรงสุจริตมหิศรภักดีนะคะ หรือคอชูเจียงนะระนองค่ะ เป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดระนอง นักข่าวก็เลยถามคุณอนุทินว่าวันจันทร์ก็คือวันนี้เนาะพรรคกล้าธรรมจะมารายงานตัวสนับสนุนคุณอนุทินไหมคุณอนุทินก็เลยหันไปยิ้มกับคุณท็อปวราวุธแล้วก็ตอบว่า
ท่านนายก
วันนี้มาทำบุญ
ขออนุญาตหนึ่งคำถาม
มาขอบคุณพี่น้องชาวระนอง
พรรคกล้าธรรม
ดูให้ฟังให้ฟัง
วันจันทร์คาดว่าจะเข้ามารายงานตัวที่พรรคไหม
วันนี้ ทำบุญวันนี้มาขอบคุณพี่น้องชาวระนอง
ครับ
ชาวระนองใจดี ให้สสพรรคภูมิใจไทยมา 3-4 สมัยแล้ว ต้องมาขอบคุณ
บัตรที่เพิ่มเป็นหมื่นเลย
น้องชาวระนอง
นักข่าวเป็นอากาศธาตุไปเลย ตอบไม่ตรงคำถามหรือถามไม่ตรงคำตอบดี สรุปไม่ได้ตอบนะคะ ว่าวันนี้กล้าทำจะเข้ามาไหม
เนอะคือ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะมันก็มีแต่ข่าวลือเต็มไปหมดเลยว่าเฮ้ยภูมิใจไทยจะ
ค่ะ เท
ดึงพรรคกล้าธรรมมาร่วมรัฐบาลหรือเปล่าหรือว่าจะเทอย่างที่เมื่อกี้พี่แชร์นะก็พูดไปนะเพราะว่ามันมีข่าวลือออกมาบ่อยมาก่นะคือแต่แน่นอนว่าในมุมของภูมิใจไทยเองก็พยายามจะบอกว่าจะเรียกมาทีละพรรคทีละพรรคตามคะแนนเสียงที่ได้มาใช่ไหมคือที่เรียกพรรคเพื่อไทยมาก่อนเนี่ยเพราะว่าเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ย
คือ ใช ค่ะ
พรรคเพื่อไทยคะแนนเสียงมากกว่าพรรคกล้าธรรม
คือกระแสเขาก็บอกไงว่ามีการต่อรองเก้าอี้กระทรวงเกษตรอย่างกล้าทำเขาอยากได้กระทรวงเกษตรแต่คุณสุปจีวันหาเสียงคุณจำได้ไหมถือว่าเป็นคำที่พูดออกมาค่อนข้างตะโกนเลยนะคำว่าตะโกนคือเป็นวลีที่ฟังแล้วรับรู้ทั้งประเทศว่าคุณสุปจีบอกว่าจะทำให้เกษตรดีขึ้นได้โดยมือพาณิชย์ก็แปลว่ากระทรวงเกษตรก็ต้องอยู่กับพาณิชย์ด้วย
ก็ไม่ชัดซะทีเดียวเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกระแสข่าวหนึ่งออกมาบอกว่า
อืม
พรรคเพื่อไทยอาจจะเลือกกระทรวงเกษตรนะเพราะว่าถ้าเป็นกระทรวงความมั่นคงเนี่ย
อืม ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยไม่ให้เลย
อืม
จะเก็บไว้คุมเองหมดนะก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่า
ค่ะ
<laughs> พรรคกล้าธรรมเขาจะยอมหรือเปล่าเพราะว่าเขาคุมกระทรวงเกษตรมาตั้งนานนะถูกไหม
หรือจะเป็นของเพื่อไทยหรือจะกลับมาอยู่ภูมิใจไทยในมือคุณสุภจี2กระทรวง
นะก็เป็นไปได้หมดเลยนะ
ค่ะ
เรื่องของการเมืองเป็นไปได้หมดเลยจริงๆคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มันมีภาพบรรยากาศหนึ่งด้วยผมไม่แน่ใจว่ามีภาพหรือเปล่าเป็นช่วงที่คุณอนุทินเนี่ยแล้วก็คุณท็อปวราวุธแล้วก็คุณไตรสุรีรวมไปถึงทีมของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ค่ะ
เดินสายขอบคุณนะครับชาวระนองที่เหมือนลงคะแนนให้นะสสของพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณผู้ชมครับมีจังหวะหนึ่งที่ทำท่าพลัสด้วย
อืม อืม
ก็คือสัญลักษณ์ของ
คนละครึ่งพลัส
ใช่คนละครึ่งพลัสนะครับที่
ทุกคนรออยู่นะ
น่าจะต่อแน่นอนแต่พวกเราที่ได้เฟสแรกไปแล้วไม่รู้จะได้อีกไหม
คือเราเข้าใจว่าไม่ได้แต่ก็มีบางส่วนบอกได้เหมือนเดิมนะกลับมาได้อีกรอบแต่เราเข้าใจว่าไม่น่าได้
มันต้องได้ดิเพราะอะไรเพราะว่า
<laughs>
ก็นับว่าเป็นรัฐบาลชุดใหม่แล้วว่า
เออ
รัฐบาลโฉมหน้าใหม่ก็ต้องนับหนึ่งใหม่ไม่งั้นเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ก็ต้องนับหนึ่งใช่ไหม อืม อ่ะได้แล้วก็โอเค <laughs> เสียงสูง
<laughs> แต่ก็ให้คนที่เขาไม่ได้ก่อนละกันเราก็ยอมแบบว่าให้เขาไปก่อนนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ